สรุปหนังสือจงมีชีวิตที่เบิกบาน เขียนโดยดาไลลามะและเดสมอนด์ทูทู ในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ การแข่งขัน และความทุกข์จากสถานการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจ โรคภัย หรือความสัมพันธ์ หลายคนมักถามหาความสุขที่แท้จริง หนังสือจงมีชีวิตที่เบิกบานเป็นบทสนทนาลึกซึ้งระหว่างสองผู้นำทางจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ของโลก หนังสือเล่มนี้ไม่เพียงให้คำตอบเกี่ยวกับความสุข แต่ยังสอนว่าความเบิกบานไม่ได้เกิดจากการหลีกเลี่ยงความเจ็บปวด หากเกิดจากการยอมรับและเข้าใจชีวิตในทุกแง่มุม ผ่านการมองโลกด้วยสายตาแห่งความเมตตา การให้อภัย และความรักต่อมนุษย์ทุกคนโดยไม่แบ่งแยก แนวคิดหลักของหนังสือ ความเบิกบาน คือสภาวะจิตใจที่เกิดจากการยอมรับความไม่สมบูรณ์ของชีวิต และเลือกมองโลกด้วยความกรุณา ความกตัญญู และความเข้าใจในความเป็นอนิจจัง การมีชีวิตที่เบิกบานไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีความทุกข์หรือปัญหา แต่คือการอยู่กับมันอย่างสงบ และเรียนรู้ที่จะสร้างความสุขจากภายใน หัวข้อสำคัญสิบประการ หนึ่ง ความเบิกบานไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก ผู้เขียนย้ำว่า ความสุขไม่ได้เกิดจากทรัพย์สินเงินทอง ชื่อเสียงหรือการยอมรับจากสังคม แต่เกิดจากภายในใจ หากเรามีความสงบและรู้จักพอเพียง ความสุขจะเกิดขึ้นได้ทุกที่ แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุด สอง การยอมรับความทุกข์เป็นจุดเริ่มต้นของความสุข ไม่มีชีวิตใครที่ปราศจากความทุกข์ ความเจ็บปวดคือครูผู้ยิ่งใหญ่ที่สอนให้เราเติบโต ผู้เขียนชี้ให้เห็นว่าแทนที่จะปฏิเสธหรือหนีความทุกข์ เราควรยอมรับมันและเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน เพราะความเข้าใจในทุกข์คือประตูสู่ความสงบและปัญญา สาม ความกตัญญูคือพลังสร้างความสุข การรู้สึกขอบคุณต่อสิ่งเล็กๆในชีวิต เช่นรอยยิ้มของคนรอบข้าง แสงแดดหรืออาหารมื้อธรรมดา จะช่วยให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่แล้ว ความกตัญญูเป็นเสมือนเครื่องมือที่ช่วยเปลี่ยนความคิดลบ ให้เป็นความคิดบวก และทำให้ใจเราสว่างขึ้น สี่ ความเมตตาคือหัวใจของความเบิกบาน ทั้งสองท่านเชื่อว่าการให้และการช่วยเหลือผู้อื่น คือแหล่งพลังงานที่ทำให้ใจเราเบิกบานมากที่สุด เมื่อเราแบ่งปันและเห็นคนอื่นมีความสุข เราก็จะรู้สึกอิ่มเอมใจมากกว่าการได้สิ่งใดมาเพื่อตัวเอง ห้า การให้อภัยปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระ ความโกรธและความเกลียดคือพันธนาการที่ทำให้จิตใจเราหนักหน่วง ผู้เขียนสอนว่าการให้อภัยไม่ใช่การลืมสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เป็นการปลดปล่อยตัวเองจากการแบกความเจ็บปวดไว้ตลอดเวลา การให้อภัยคือของขวัญที่เราให้แก่หัวใจของตนเอง หก ความอ่อนน้อมและการหัวเราะทำให้ใจเบา ผู้เขียนพูดถึงพลังของเสียงหัวเราะและอารมณ์ขัน ว่ามันช่วยให้เราผ่อนคลาย และไม่จริงจังเกินไปกับชีวิต ความอ่อนน้อมถ่อมตนและการมองโลกอย่างผ่อนคลาย จึงเป็นอีกหนทางสู่ความสุขที่ยั่งยืน เจ็ด การอยู่กับปัจจุบัน ความทุกข์ส่วนใหญ่มาจากการคิดถึงอดีตหรือกังวลอนาคต การฝึกอยู่กับปัจจุบัน ชื่นชมสิ่งที่อยู่ตรงหน้า และใส่ใจต่อสิ่งเล็กๆในชีวิต ทำให้เรารู้สึกถึงความสุขและความสมบูรณ์ในทุกขณะ แปด ความกล้าหาญที่จะรักและเชื่อมโยงกับคนอื่น ความสุขไม่ได้เกิดจากการปิดตัวเองอยู่คนเดียว แต่เกิดจากความสัมพันธ์และการเชื่อมโยงกับผู้อื่นอย่างจริงใจ เมื่อเรากล้ารักและยอมให้ตัวเองอ่อนแอ เราจะพบว่าความสัมพันธ์เหล่านี้คือรากฐานของความเบิกบานในชีวิต เก้า ความยืดหยุ่นต่อการเปลี่ยนแปลง ชีวิตเต็มไปด้วยสิ่งที่คาดไม่ถึง ทั้งคู่สอนว่าการมีจิตใจที่ยืดหยุ่น พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงและปรับตัวอย่างสงบ คือหนทางที่จะไม่ถูกความทุกข์กดทับ ความยืดหยุ่นนี้ทำให้เราผ่านวิกฤตด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง สิบ ความสุขแท้จริงคือการมีจิตใจที่ให้และปล่อยวาง สุดท้ายความเบิกบานที่แท้จริง คือการมีหัวใจที่ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และรู้จักปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ การให้และปล่อยวางทำให้เราไม่ยึดติดกับความคาดหวัง และรู้จักอยู่กับความจริงของชีวิตอย่างสงบ บทสรุป หนังสือจงมีชีวิตที่เบิกบาน เป็นบทเรียนล้ำค่าที่สอนให้เรามองความสุขในมิติใหม่ มันไม่ใช่สิ่งที่ต้องไขว่คว้าจากโลกภายนอก แต่เป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นจากภายใน ด้วยการเปลี่ยนทัศนคติและวิธีคิดต่อชีวิต หากเรานำหลักคิดในหนังสือเล่มนี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการให้อภัย การยอมรับ การมีเมตตา และการอยู่กับปัจจุบัน เราจะพบว่าความสุขและความเบิกบานไม่เคยหายไปไหน มันอยู่ในใจของเรามาตลอด เพียงแต่เราต้องหันมาฟังและสัมผัสมันให้มากขึ้น